สิ้นสุดการรอยคอรอคอยนะครับทุกท่านสำหรับคดีน้องชมพู่คดีบ้านกกอกคดีลุงพล อ่านะครับมันก็มีหลายชื่อนะเพื่อที่จะเรียกให้กับทุกท่านได้รับทราบได้เข้าใจตรงกัน นะครับก็วันนี้นะครับผมก็ได้ฟังทางฝากฝั่งของคุณแม่คุณแม่น้องชมพู่นะครับ ก็มีการอัปเดต เออหลายคนก็ก็คงจะได้ฟังแล้วแหละแต่ใครที่แบบไม่ได้ติดตามคดี แบบว่าแบบต่อเนื่องหรือติดตามแบบ เออเหมือนกับ เอฟ ซี ที่ทั้งสองฝั่งที่เขาติดตามกันเนาะเขาเขาตามกันทุกวันนะจนทุกวันนี้เนี่ยคอนเทนต์ที่แบบด่ากันเขาก็ยังตามกันอยู่อ่าแต่ทีนี้ เอฟ ซี ที่แบบตามแบบส่วนใหญ่ก็จะตามแต่ในทีวีในสื่อทีวีใช่ไหมครับไม่ได้ตามในสื่อ YouTube ก็อาจจะไม่รู้นะครับวันนี้ผมถือโอกาสมาอัปเดตให้ฟังแล้วก็ถอดคำพูดของทางฝากฝั่งของคุณแม่น้องชมพู่มานะครับเออ ก็มีเรื่องติงนิดๆนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไว้พูดตอนตอนหลังแล้วกัน ก่อนอื่นต้องถามอย่างนี้ก่อนว่า เอฟ ซี ที่ฟังในช่องผมเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่า คนจะเห็นเยอะหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้พูดเรื่องน้องชมพู่นานมากแล้วนะครับนานๆทีก็จะพูดถึง นะครับต้องบอกแบบนี้อืมคืออยากรู้ว่า เอฟ ซี ผมจะแบ่ง เอฟ ซี ว่าใครติดตามตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาปีหกสามป่ะถ้าจำไม่ผิดเนาะตั้งแต่ตอนน้นมาเลยนะครับก็คือตามตั้งแต่ปีหกสามมาก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันใครที่แบบตามบ้างไม่ตามบ้างก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับอยากรู้มากๆเลยตอนที่ตามนะครับผมในยุคแรกๆเลยนะครับใครเลือกข้างฝั่งไหนชื่นชอบฝั่งไหนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ตอนนี้ต้องบอกว่า ผมก็อัปเดตข่าวสารเฉยๆนะผมไม่ได้ไปสนใจว่าฝั่งไหนจะชอบกันจะเกลียดกันจะด่ากันคือแต่ทะเลาะกันไม่สนใจครับ เมื่อก่อนเคยสนใจแต่ตอนนี้ไม่สนใจแล้ว ผมคงไม่ต้องไปเท้าความพูดไปแล้วมันก็เหมือนเดิมคนที่ไม่ชอบเราก็คือไม่ชอบส่วนคนที่แบบชอบเราเขาก็ชอบเราเหมือนเดิมส่วนคนที่แบบไม่รู้จักเราเขาก็จะเฉยๆกับเราเป็นเรื่องปกติเขาฟังดูแล้วเขาเออเรามีเหตุมีผลหรือเปล่าเขาก็จะ เข้าใจเราเองนะครับผมคงไม่ต้องอธิบายมากในประเด็นก็แบบที่แบบ ในอดีตนะครับเพราะว่า ผมต้องบอกนี้ว่าผมก็แบบ ไม่ได้มีเจตนาที่แบบจะไปทำข่าวกกอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมแค่ผ่านไปแล้วก็แบบมีเรื่องมีราวมีประเด็นนะครับก็เลยได้ไปรู้จักเฉยๆก็เลยได้มีโอกาสได้ไปอยู่ ฝั่ง ทางฝั่งของลุงพลนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะแต่ว่า พอไปเห็นสภาพของยูทูบเบอร์ของอะไรแล้วก็ ก็ถอยออกมาอันนี้เราให้ฟังกันสั้น เป็นแบบนี้อ่ะ นะครับในส่วนคำพิพากษานะครับทุกท่าน อ่าของศาลอุทธรณ์ภาคสี่นะครับผมที่อยู่ขอนแก่นเลยนะเออแต่แต่ก่อนที่จะพูดรายละเอียดตรงนี้นะขอลีลานิดนึงนะครับขออนุญาตเท้าความให้ฟังก่อน นะครับของศาลชั้นต้นนะเผื่อว่าใครแบบไม่ได้ตามตั้งแต่แรกนะครับแต่ถ้าใครแบบเคยฟังที่ผมพูดแล้ว ก็รีไปข้างหน้าก็ได้นะครับเออไม่ว่ากันตรงนี้ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างที่เป็นจบด้วยนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ อ่ะในส่วนของศาลชั้นต้นนะครับผมศาลก็มีคำพิพากษาออกมาในส่วนของจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองนะครับต้องบอกวันนี้ว่า ศาลอ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม อ่าทีนี้ก็ มีการยื่นอุทธรณ์กัน คำพิพากษาออกมาเนี่ยนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ศาลสั่ง จำคุกยี่สิบปีก็คือแยกออกอย่างละสิบปีอันแรกก็คือว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้สิบปีนะครับส่วนอีกสิบปีเนี่ยนะครับผมพรากเด็ก ต่ำกว่าสิบห้าปีไปจากบิดามารดาอันนี้ก็โทษสิบปีเหมือนกันก็เลยเป็นยี่สิบปีนะครับอันนี้ให้ให้ทุกท่านได้เข้าใจโทษก่อนโทษของจำเลยที่หนึ่งก็คือทางฝั่งของลุงพล นะครับ ถ้าใครได้ตามข่าวก็คงจะรู้แต่ใครที่แบบไม่ได้ตามต่อเนื่อง ก็อาจจะจำไม่ได้หรือลืมไปเลยบางบางเรื่องผมยังลืมเลยนะฮะ ส่วนจำเลยที่สองก็คือเป็นป้าแตนใช่ไหมอ่าก็ศาลก็ยกนะครับผม ยกประโยชน์ให้เลยนะครับก็ ในข้อหาเนี่ยก็คือว่า เอาแบบเราเข้าใจง่ายๆเนาะก็คือแบบร่วมกัน อำพรางนั่นแหละนะครับผม นะก็คือแบบว่าไปทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับศพนะครับผมให้มันเปลี่ยนแปลงไปจากที่แบบมันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมีการดัดแปลงหรืออะไรแล้วแต่อะไรเงี้ยก็คือศาลยกนะครับอ่าป้าแตนก็เลยรอดไปในศาลชั้นต้น ทีนี้ นะครับเราก็จะมาว่าในเรื่องของอ่า ส่วนอุทธรณ์กันนะครับทีนี้ ศาลอุทธรณ์นี่นะครับผมต้องบอกว่ามีการ เริ่ม ส่ง นะครับเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวกับอุทธรณ์นะ ประมาณวันที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะต้องขออภัยนะประมาณวันที่ยี่สิบสาม เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเดือนเมษายนนี่แหละผมจำได้แม่นๆเลยน่าจะยี่สิบสามเมษายนนะครับยื่นอุทธรณ์กันก็คือรวมๆมาก็หนึ่งปีเศษๆ อ่านะครับผมหนึ่งปีเศษแล้วนะ จนมาบัดนี้นะครับผมศาลได้มีการนัดฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์แล้วครับทุกท่าน ใน ในวันที่ สิบสาม สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละนะครับเวลา เก้านาฬิกาหรือเก้าโมงเช้านั่นเองอันนี้วันเวลาบอกแล้วนะทีนี้ในส่วนของการอุทธรณ์เดี๋ยวจะลืม พอดีนึกได้จะเล่าให้ฟังว่าในส่วนของอุทธรณ์นี่นะครับ ทางแม่น้องชมพู่นี่เขาก็ได้บรรยายให้ฟังอยู่นะ อุทธรณ์นี่ทางโจทก์แน่นอนแหละว่า นะครับเขาก็จะอุทธรณ์ในส่วนของจำเลยที่หนึ่งนี่นะครับผมให้มาโดนมาตราสองแปดแปดนะครับผมก็คือเป็นการเจตนาฆ่าอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ที่ศาล ให้ไปเนี่ยก็คือเป็นประมาทนะครับผมประมาท แต่ทางโจทก์เนี่ยเขาเขาเชื่อว่าไม่ได้ประมาท นะเป็นเจตนาอะไรอย่างเงี้ยแต่ขนาดประมาทเนี่ยก็โดนไปตั้งสิบปีเลยนะ ใช่ไหมล่ะก็หนักอยู่นะถ้าถ้าเจตนายิ่งหนักไปอีกนะทีเนี้ย นะครับ เออจะโทษถึงประหารหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะไม่ได้ไม่ได้เก่งกฎหมายนะแต่ว่า อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับอ่ะแล้วก็อุทธรณ์ไปนี่เพื่อที่จะให้กลับมามามาโดนสองแปดแปดนะครับผมนี่ส่วนของจำเลยที่หนึ่งนะแล้วก็ข้อหาอื่นๆ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันมันมีหลายข้อหาอยู่ แต่ในส่วนของจำเลยที่สองนะครับโจทก์เขาก็อุทธรณ์ไปในลักษณะที่ว่า เอ่อ ให้ให้กลับมา เหมือนกับศาลชั้นต้นนะที่ฟ้องไปนะครับผมข้อหาในที่บอกว่าในลักษณะของการอำพรางนั่นแหละนะครับผม ที่แบบทำให้ศพเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็ให้กลับมายืน นะครับผมเอาทีนี้ จะได้หรือเปล่าก็ไปลุ้นที่ศาลอุทธรณ์นะในตรงนี้นะครับผมแน่นอนแหละว่าเราก็อยากรู้เอ้าแล้วฝั่งจำเลยเขาอุทธรณ์อะไร ง่ายๆสั้นๆเลยครับผมแน่นอนเขาก็ต้องอุทธรณ์อุทธรณ์ว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เขาไม่ใช่ผู้กระทำความผิด นะครับ เออเขาก็ต้องอุทธรณ์ว่าฉันไม่ได้กระทำความผิดนะเขาก็ต้องอุทธรณ์ไปในลักษณะนั้นอยู่แล้วแต่ส่วน ส่วนของ หลักฐานมันจะฟังขึ้นหรือเปล่านู่นนี่อะไรอย่างนี้ก็ ก็ต้องฟัง คำสั่งศาลอุทธรณ์ ในวันที่สิบสามนี่แหละครับทุกท่านเป็นยังไงเออ ใครที่ รู้สึกยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะแบบว่ารอมานานไงมันมันกี่ปีแล้วเนี่ย ปีหกสามเดือนพฤษภาเนาะ หกสามหกสี่หกห้าหกหก หกเจ็ดห้าปีแล้วนะ อ่านี่หกแปด นะครับผมเข้าปีที่หกครับผม นะครับห้าห้า มันเต็มมันเต็มห้าปีตั้งแต่เดือนพฤษภานะ อ่าแล้วก็มาเข้าปีที่หกย่างย่างอ่ะเรียกว่าย่างแล้วกัน ย่างปีที่หก โอ้โห ถ้าถึงฎีกานะผมบอกเลย เจ็ดปีแปดปี ก็น่าจะปีหก อ่าน่าจะต้นหกเก้าเจ็ดศูนย์น่าจะต้นปีเจ็ดศูนย์ปลายปีหกเก้าต้นปีเจ็ดศูนย์ ศาลฎีกาก็ก็จะจบอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหรอนานไหมครับทุกท่าน บางคนติดตามคดีตั้งแต่อายุหกสิบตอนนี้ก็อายุหกสิบเจ็ด หกสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย หกสิบหกก็ว่าไปเลยไหมบางคนอายุเจ็ดสิบก็ อ่ะ อายุปาไปก็เกือบแปดสิบใช่ไหมอ่า ใครที่อายุตอนนั้นแปดสิบปีก็ตอนนี้ก็จะปาไปเก้าสิบนะครับผมหรืออาจจะตุยก่อนอะไรประมาณนี้ <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะแต่ว่าเล่าให้ฟังเฉยๆว่า ช่วงอายุแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคดีน้องชมพู่ส่วนใหญ่มีแต่คนอายุเยอะนะ อายุวัยสี่สิบขึ้นนะที่มาติดตามคดีนี้ อายุยี่สิบ สามสิบไม่ค่อยมีนะผมกล้าพูดเลยว่าไม่ค่อยมีเท่าที่ผมทำคดีนี้มาก็เชิญชวนทุกท่านนะครับผมมาร่วมกันวิเคราะห์ นะครับในทุกๆวัน นะครับสำหรับคดีนี้นะมาร่วมกันวิเคราะห์แนวทางว่ามันจะเป็นยังไงแล้วเราก็จะดูฝากฝั่งว่าเออทางฝั่งโจทก์เขามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างทางฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่เขารู้สึกไงเราเราค่อยอัปเดตกันเพราะว่า มันมันก็ เป็นความรู้สึกเนาะของของแต่ละฝั่งแล้วเราก็อยากรู้อยากอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นเรื่องปกติที่เราติดตามมันเป็นตัวละครหลักนะครับแต่เราไม่ติดตามเรื่องก็แบบด่ากันนะ <laughs> เหนื่อยนะครับผมส่วนฝั่งจำเลยนะครับผมฝั่งจำเลยนี่ก็ทางฝั่งลุงพลป้าแตนเขาจะอัปเดตอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์ในไลฟ์สดกับผ่านช่องผมด้วยแล้วก็ ช่องบันทึกไว้ในวันวานเพื่อนผมนั่นแหละนะครับผมเฮียวิเชียร เจ้าของ โรงแรมนะครับผมที่อยู่มุกดาหาร นะครับ ก็ เผื่อว่า เอฟ ซี สนใจจะเที่ยวเลยเขาเขาก็มีโรงแรมด้วยนะแต่ว่าโรงแรมแกไม่ค่อยว่างหรอกส่วนใหญ่จะเต็มเพราะว่าปล่อยเป็นรายเดือน นะเผื่อว่าอยากมาเที่ยวช่วงเดือนสิงหาอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็จะจัดทัวร์ให้จัดทริปให้อะไรประมาณนี้ดูแลได้ได้อะไรประมาณนี้เผื่อ เอฟ ซี อยากจะมาเที่ยวนะก็วางแผนเราครับผม เห็นว่ามันตรงกับวันพุธผมก็ยังไม่ได้ดูปฏิทินนะ ไอ้ดูเดือนสิงหาหน่อยว่าปฏิทินมันมันตรงกับวันวันอะไรวันพุธไหม สิบสามสิงหา เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเพราะว่าเพราะว่าครั้งก่อนศาลตัดสินน่ะคำพิพากษาน่ะชั้นต้นน่ะก็วันพุธนะเขาว่าอย่างนั้นนะ เออเห็นเห็นเฮียบอกผมด้วยแหละว่าเออมันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเช็คก่อน ผมผมไม่ได้เช็คไว้เรื่องนี้กะว่าไม่ไม่ไม่คิดจะพูดไงแต่มันนึกได้ก็เลยเอาพูดสักหน่อย
วันพุธ
เออตรงกับวันพุธเห็นว่ามันตรงกับวันเดียวกันด้วยก็เป็นที่ฮือฮา นะครับเดี๋ยวมาผมจะไปขึ้นช่องไลฟ์สดของบันทึกไว้ในวันวานด้วยนะช่องเฮียวิเชียรนี่แหละชื่อช่องว่าบันทึกไว้ในวันวาน ผมก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าในที่แบบ เกือบจะลืมแล้วก็กลับมาติดตามกันใหม่ได้นะครับผมกลับมารีรัน นะครับเออไอเรื่องทะเลาะกันเราเอาไปก่อนนะเรื่องอดีตก็ทิ้งกันไปนะครับผมนะ เอฟ ซี ก็ทุกผมรับผมรับทุกสองฝั่งเลยไม่ว่าจะ เอฟ ซี ฝ่ายโจทก์ เอฟ ซี ฝ่ายจำเลยจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งแม่น้องชมพู่หรือทางฝั่งลุงพลป้าแตนผมยินดีต้อนรับนะผมไม่ถือสาเรื่องที่ผ่านมาแต่ถ้าใครถือสาก็ก็แล้วแต่เพราะว่า ผมว่า คือทุกคนน่าจะตาสว่างน่าจะกระจ่างแล้วนะครับ ผมก็อธิบายไปหมดแล้ว นะทุกสิ่งทุกอย่างคือผมพูดแต่ความจริงทั้งหมดเลยที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะครับแล้วทุกคนก็เห็นแล้วว่ามันแตกกันมันย้ายข้างไปมาสลับมั่วกันไปหมดเลยคนจริงใจแทบไม่มีนะครับ อืม นะแล้วผมก็ไม่เคยไปร่วมด่าร่วมอะไรกับเขาอยู่แล้วนะครับกล้าพูดเลยแต่เราผมแค่พูดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังคนที่เชื่อก็เชื่อคนที่ไม่เชื่อก็ไม่เชื่ออะไรประมาณนี้ นะครับ เอาทุกท่าน เดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์สดอีกทีนึงนะครับแต่ผมรู้ว่าผมจะไลฟ์สดช่องผมก่อนหรือว่าจะไปช่องเฮียวิเชียร นะครับ เออแล้วก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็วางแผนดีๆนะวันที่สิบสามตรงกับวันพุธพอดี สิบสองสิงหาก็วันหยุดใช่ไหมล่ะก็วางแผนดีๆมาเที่ยวมุกดาหารเลยนะพระธาตุพนมนครพนมอะไรก็ว่าไป นะครับถ้าใครแบบว่า ไม่มีรถมาแบบส่วนตัวก็ ก็จ้างพวกผมนี่แหละดูแลนะครับผมผมเฮียวิเชียรแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่มุกดาหารก็สามารถไปรับที่ สนามบินได้สนามบินก็มันมันมีมาลงอุบลได้แล้วก็ อะไรสกลนครบ้านแล้วก็ นครพนมไหม ที่มันมีสนามบินใช่ไหมล่ะ ก็ลงได้แต่มุกกำลังสร้างอยู่นะครับผม เออก็ติดต่อประสานงานมาได้ผ่านจะผ่านเฮียวิเชียรหรือผ่านผมมาได้แล้วแต่ติดต่อมาได้เลย เผื่อให้ได้สนใจนะอยากจะมาฟังคำพิพากษาแต่ว่าคำพิพากษามันของอ่า ภาคสี่ขอนแก่นนะครับผมศาลอุทธรณ์ภาคสี่ขอนแก่นนะ อืม เออเขาเขาจะ ตัดสินให้ นะครับผมสำหรับคดีน้องชมพู่เนี่ยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าที่จะไป สวัสดีครับ